ตอนนี้บ่อวินก็มีหม่าล่าชั่งแล้วนะทุกคนวันนี้เรามากินตามรีวิวจาก
วัน
TikTok วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเจี๊ยกสุกี้หม่าล่าร้านเปิดตั้งแต่
เลย ล่า
10 โมงถึงตี 5 สังเกตจากดูโฮมก็ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านจะเป็นออกสีเขียวๆ
ห้า ร้าน
อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านศศิธร
อยู่
16 วันนี้จะพาไปกินกันตั้งแต่แรกหลังจากเดินเข้าไปร้านสามารถหยิบถ้วยกับที่คีบได้จากนั้นก็นำมาตักอาหารที่ลายอาหารอยู่ข้างๆกันลายอาหารของที่นี่ก็คือมีให้เลือกเยอะมากมีทั้งหมูทั้งเนื้อเส้นก็มีให้เลือกเยอะราคาของที่นี่จะอยู่ที่ขีดละ
เลย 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 จะอยู่ เลย มาก เนื้อ ด้วย
29 บาท เราก็ตักตามที่เรากินได้เลย
บาท
หลังจากเลือกเสร็จแล้วให้นำไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์
เลย
แล้วก็ตามด้วยการเลือกน้ำซุปที่นี่มีให้เลือกถึง
แล้ว ซุป
10 แบบหลังจากจ่ายเงินแล้วเราจะได้ที่เรียกคิวแบบก็เดินมาเลือกที่นั่งรอทำเสร็จได้เลยพอที่เรียกคิวนั้นก็ให้เดินมารับอาหารตรงข้างๆจะมีช้อนกับตะเกียบวางเราจะได้ถ้วยน้ำจิ้มมาแบบนี้ที่ร้านเขาจะมีเป็นบาร์น้ำจิ้มให้เราปรุงเองได้เลยใครที่ไม่อยากปรุงเองที่นี่เขาจะมีแบบสำเร็จสูตรของทางร้านตรงบาร์น้ำจิ้มก็จะมีหลายอย่างให้เลือกสามารถปรุงเองตามใจชอบได้เลย
เลย นี้ เลย ตรง เราอยู่ ด้วย หรือ อยู่ ปรุง
ใครอยากใส่งาใส่ถั่วเพิ่มก็มีเหมือนชามที่เขาต้มมาให้ก็คือใหญ่มาก
เลย กัน
วันนี้เราเลือกเป็นน้ำซุปหม่าล่าแต่ว่าสั่งเผ็ดรสชาติกลมกล่อมเลยหม่าล่าไม่ค่อยมีใครได้มาลองกินแล้วบ้าง
มาก น้อย จัด